มื้อนี้ครับบทบาทแรกที่ทีมงานเฮาที่คัดเลือกมานี่นั่นก็คือนางเอกนิทานก้อมผู้ใดหูตัวเซ็กซี่ย่างออกมาเลยครับ
แผน
ไอ้มือหนึ่งคนน่ะ
มือหนึ่งอะหูอยู่มึงเจ้าของ
มึงอะ
เทคโฮโลสวดโจโกโชไฟหน้าปานซุปตาสปอตไลท์ไฟส่องแสงมาขอเซลฟี่ เอฟ ซี มักแฮง
เซ็กซี่กว่าเขาเนี่ย
เซ็ก เซ็กเสื่อม
สวัสดีจ้า คอยซื้อบัวพันธุ์คำอีหลี พร้อมสีพร้อมสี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 เล่นทุกบทบาทจ้า
อ่าคนต่อไป
คอยสาวแพนแดนอีสานจ้า
แดนอีสานเอาไว้เอาไว้ก่อนดีกว่า ป๊อปปี้ไอ้ถามนี่สาวแพนไปกินอิหยังมาเนี่ยคือตึงเต็มหน้าไอ้ขันป๊อปปี้หูไอ้ให้เป็นนางเอกไปเลย
อีหลีสิไอ
เออ
ตัวอย่างความฮาในนิทานก้อม The Movie จังซี่ก็ได้ในโรงภาพยนตร์และ เอ เพล ที วี
ต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มสมุนไพรอัศวินบำรุงกำลังเพื่อสุขภาพด้วยจ้า